สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับช่องเอ๋เรือนทอนะคะ วันนี้มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยชุตินทโลมาแบ่งปันกันอีกเนาะ ขอบพระคุณพี่ๆที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะเราก็ขอบพระคุณพี่ๆที่เมตตานะคะ บูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อไปนะคะ ช่องเอก็จะดำเนินไปได้ก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆที่เมตตาทุกๆท่านนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สนใจที่จะบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ แอดไลน์เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันก่อนเนาะ ยังไม่บูชาก็ไม่เป็นไรนะคะ แอดไลน์ไว้ก่อนก็ได้เนาะ 0924360245 นะคะ หรือใครที่ไม่ได้เล่นไลน์ก็สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0924360245 นะคะ เดี๋ยวเรามา ดูวัตถุมงคลของหลวงพ่อกันเลยดีกว่านะคะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อนะคะ ตอนนี้ก็มีภาพถ่ายนะคะ ภาพถ่ายของปี 66 นะคะ อันนี้รับที่วัดนะคะ รับที่วัด โดยตรงนะคะ ออกวัดโคสีตารามนะคะ ของปี 66 นะคะ อันนี้จะเป็นย้อนยุคของปีย้อนยุคปี 52 นะคะ ปี 52 ที่มีประสบการณ์เยอะมากนะคะ แอคหลังฝานี้นะคะหลังฝานี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ออกปี 66 นะคะนำมาย้อนยุคปี 66 อันนี้ก็เช่นกันนะคะ อันนี้ประสบการณ์เยอะมากนะคะ แล้วล่าสุดนี้นะคะ ประสบการณ์พระราม 2 20 นัดเนาะ เป็นที่รู้ๆกันอยู่นะคะสำหรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยนะคะ ข้างหลังจะเป็นหนุมาน เป็นมนต์สะท้อนย้อนกลับนะคะ เป็นหนุมาน อันนี้สามารถนำไปเป็นตะกรุดได้นะคะนำไปพันม้วนแล้วก็เอาไปใส่หลอดนะคะ เป็นตะกรุดได้นะคะ เพราะว่าเป็นแผ่นทองแดงเนาะ ผ่านพิธีปลูกเสกเรียบร้อยนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในแอคละ250 บาทเท่านั้นนะคะ แอคละ250 บาทเท่านั้น นี่อีก2รายการนะคะ2แอคนะคะ เป็นนั่งกระดานกับเสกแหวนนะคะ นั่งกระดานนี้ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับอุบัติเหตุโดยตรงเลยนะคะ อุบัติเหตุแล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับอสรพิษนะคะ ตะขาบก็ไม่กัดนะคะ ตะขาบไม่กัดแล้วก็ งูฉกไม่อ้าปากนะคะ อันนี้คือประสบการณ์ที่เห็นกันเนาะศิษยานุศิษย์ก็ที่ติดตามข่าวก็จะเห็นนะคะ เราก็มี ศิษย์ของหลวงพ่อกอยที่บูชาวัตถุมงคลจากช่องเอ๋เรือนทอไปนะคะ ก็โทรมาเล่าให้ฟังเช่นเดียวกันนะคะว่า มีประสบการณ์นะหลายๆรุ่นนะคะ เกือบทุกรุ่นเลยที่บูชากันไปนะคะ บางท่านก็ นำพศไปเสี่ยงโชคบ้างนะคะ ก็ถูก นะคะ ได้รับรางวัลบ้างนะคะ เฉียดฉิวบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ ได้รับรางวัลถึงได้ไม่มาก แต่ก็ให้รู้ว่า มีประสบการณ์เนาะ แล้วก็อีกแอคหนึ่งนะคะเป็นฉากตะวันสำหรับปี66นะคะเป็นฉากตะวันนะคะฉากตะวันนี้ก็ประสบการณ์อย่างต่อเนื่องกันมาช้านานแล้วนะคะ แล้วก็ในเกือบทุกๆปีนะคะก็จะมีฉากตะวันกับนั่งกระดานนะคะยันคู่ฉากตะวันนั่งกระดานนะคะโด่งดังมากนะคะมงคลถาวรปี55นะคะก็โด่งดัง ในเรื่องของ เกี่ยวกับอุบัติเหตุเนาะส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะอันนี้ก็แบ่งบูชาในราคา250บาทนะคะยันคู่นะคะยันคู่ก็มีแบ่งนะคะ ยันคู่ก็มีแบ่งนะคะอันนี้650บาทนะคะยันคู่ปี66นะคะ ราคาจับต้องได้นะคะรีบจับต้องเลยเนาะ แล้วก็มีของปี55ด้วยนะคะอันนี้ไม่ใช่5นะคะปี65เนาะขออภัยนะคะอันนี้เป็นปี65นะคะ เป็นอุ้มบาทนะคะมีอยู่มีกินค้าขายนะคะใครที่ค้าขายนะคะ อุ้มบาทนี่เลย ถ้ายืนมั่นคงอุ้มบาทมีอยู่มีกินแน่นอนนะคะ ข้างหลังจะเป็นยันแก้วสารพัดนึกนะคะเป็นยันของหลวงพ่อที่เขียนเองกับมือนะคะ เขียนแล้ว มือมันพาไปเองนะคะที่ ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังนะคะ มือเขียนแล้วมือมันไปเองนะคะก็เลยได้ออกมาเป็นยันแบบนี้นะคะนี่คือ ยันแก้วสารพัดนึกยันประจำตัวของหลวงพ่อนะคะอันนี้แบ่งบูชาในราคา350บาทนะคะปี65เริ่มหายากแล้วนะคะ แล้วก็มีปี62นะคะยันคู่ของปี62อันนี้เป็นออกวัดดอนกระพีนะคะมี ผ้าจีวรนะคะมีปั๊มตาแบบนี้นะคะนี่ออกวัดดอนกระพีปี62นะคะ แล้วก็มีตอกตรงนี้นะคะ เลี่ยมทองไมคอนพร้อมสร้อยนะคะ400บาทนะคะขึ้นคอได้เลยนะคะอาราธนาขึ้นคอได้เลย รายการต่อไปนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ สมอเก้านะคะ องค์นี้สามารถนำไปแทนได้นะคะนำไปแทนได้เพราะอะไรเพราะว่ามีใบสมอเก้าอยู่ข้างหลังนี้เลยนะคะอันนี้เป็นสมอใบสมอที่เป็นมวลสารที่นำไปผสมกับ สมอเก้านะคะ ที่เรื่องลือกันเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะคะโชคลาภแล้วก็เกี่ยวกับธุรกิจการค้าการขายเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับงานบริการนะคะงานซ่อมต่างๆนะคะส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเล่าให้ฟังนะคะคือมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ได้บูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อไป อาจจะเกิดขึ้นไม่ชัดเจนนะคะแต่บางคนที่ไม่ได้สังเกตก็อาจจะไม่รู้นะคะแต่คนที่สังเกตนี่ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะเกิดน้อยเกิดมากนะคะขึ้นอยู่กับความศรัทธาของเราด้วยเนาะ อันนี้มีแบ่งบูชานะคะ องค์ละ200บาทนะคะมี2แอค มี2แอค ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะไม่รู้ว่าที่วัดหมดหรือยังนะคะนี่ออกวัดหนองตะแก้วออกปี66นะคะ เดี๋ยวจะวิ่งเข้าไปหาหลวงพ่อนะคะ อันนี้ลูกถ่ายไม่มั่นใจว่าหมดหรือยังแต่สมอ9รุ่นแรกที่ออกปี57เนี่ยหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มี2แอคนะคะมีสมอเห็นไหมคะ ไปใช้แทนสมอได้นะคะไปใช้แทน สมเด็จสมอ9ได้นะคะอันนี้แบ่งบูชาองค์ละ200บาทเท่านั้นนะคะ บูชาวัตถุมงคลช่องเอ๋เรือนทอนะคะมีค่าจัดส่งเนาะมีค่าเดินทาง50บาทนะคะแล้วก็ปลายทางเนี่ย70บาทเนาะพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกโอนก็สามารถ ไปทางได้นะคะไปทางได้แต่ว่าปลายทางเนี่ยขอความเมตตานะคะ อย่าปฏิเสธการรับเนาะเพราะว่าถ้าปฏิเสธการรับเนี่ยมันก็จะ มีผลกับ เวลาที่เราจะส่งครั้งต่อไปเราก็อาจจะ โดนงดใช้สิทธิ์การ รับปลายทางนะคะอันนี้เป็นเหรียญนะคะแม่ครัว เป็นเหรียญแม่ครัวนะคะเหรียญแจกแม่ครัวนะคะในยุคต้นๆยุคที่ทันหลวงพ่อนะคะอันนี้นำมาย้อนยุคของปี66นะคะออกปี66อันนี้500บาทนะคะออกจากวัดโดยตรงนะคะ รับที่วัดโดยตรงเนาะ ต่อไปก็เป็นเหรียญโล่นะคะเหรียญนี้ใกล้จะหมดจากวัดเต็มทีแล้วนะคะ เหรียญโล่ปีนี้ทำออกมา2รุ่นนะคะเป็นหลังยันนะคะกับหลังหนุมาน นะคะหลังยันจะเป็นเนื้อลมดำนะคะ อันนี้เป็นหนุมานใกล้จะหมดแล้วนะคะที่วัดใกล้จะหมดแล้ว พี่ๆที่ ได้รู้ประสบการณ์ของเหรียญโล่นะคะในแต่ละรุ่นปีนะคะ ก็รีบเก็บกันเลยเนาะ ใกล้จะหมดแล้ว ของแต่ละรุ่นแต่ละปีเนี่ยเขาก็จะมีแยกบล็อกไซส์ฝนบ้างบล็อกแตกบ้างนะคะแต่ละ รายการเขาก็จะมีการอัพราคานะคะแต่ของเอนะคะอันนี้แบ่งบูชา550บาทนะคะ550บาทมียันกันปืน2ฝั่งเลยนะคะ อันนี้ทหารตำรวจเนาะจะนิยมชมชอบกันมากเลยนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยจะเน้นนะคะเน้นของทหารตำรวจ ต่อไปนะคะอันนี้เป็นเนื้อลมดำเนื้อลมดำนะคะอันนี้ออกปี65นะคะปี65เป็นลมดำนะคะลมดำแล้วก็เป็นหลังยันด้วยนะคะ ลมดำหลังยันนะคะโค้ดของปี65นะคะสังเกตดูดีๆโค้ดนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ โค้ดของปี65จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ออกวัดโดยตรงเลยนะคะ ราคาไปริ้วแล้วนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา 1,500 บาทเนาะ 1,500 บาทเท่านั้น พี่ๆที่กำลังมองหาหลังยันนะคะมีเหรียญเดียว แล้วก็หลังหนุมานปี65นะคะปี65เอกก็มีนะคะ หลังหนุมานนะคะปี65 ปี65นะคะอันนี้แบ่งบูชาในราคา 1,350 บาทนะคะ 1,350 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็น รุ่นรวมใจศิษย์นะคะปี64นะคะปี64โค้ดนะคะเห็นโค้ดไหมคะของปี64โค้ดจะเป็นแบบนี้นะคะ โค้ดจะเป็นแบบนี้นะคะปี64อันนี้เป็นหลังหนุมานนะคะหลังหนุมาน หลังหนุมานปี64นะคะเป็นเนื้ออันปาก้านะคะ มียันกันปืนสวยมากนะคะยันสวยมากนะคะยันสองฝั่งเลย อันนี้แบ่งบูชาในราคา 1,500 บาทนะคะ แล้วก็นี่อีกหนึ่งองค์นะคะ อันนี้เป็นหลังยันนะคะ หลังยันเนื้ออันปาก้านะคะหลังยันปี64เนื้ออันปาก้านะคะ นี่เลย อันนี้แบ่งบูชาในราคา 1,600 บาทนะคะปี64ยิ่งลึกเท่าไหร่ราคาก็ยิ่งแรงเนาะ รายการต่อไปนะคะเป็นล็อกเก็ตนะคะอันนี้เป็นล็อกเก็ตล็อกเก็ตองค์ใหญ่นะคะนี่เป็นองค์ใหญ่ ส่วนอันนี้เป็นองค์เล็ก มี2ขนาดนะคะล็อกเก็ตมี2ขนาด เราเอาไปเลี่ยม3ทาง3ห่วงเนาะ3ห่วงขึ้นคอสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างหน้า ข้างในเนี่ยจะมีมวลสารนะจะมีมวลสารเดิมของหลวงพ่อนะคะเขาจะทำเป็นฝาประกบไว้แบบนี้นะคะ ประกบไว้แบบนี้เลยประกบมวลสารไว้นะคะ หนุมานเป็นมนต์สะท้อนย้อนกลับนะคะศิษย์กตัญญูวัดโฆสิตารามนะคะออกจากวัดโฆสิตารามโดยตรงนะคะปี66นะคะ ใครที่กำลังมองหาวัตถุมงคลที่ออกจากวัดโดยตรงนะคะ ยิ่งเก็บมากยิ่งดีนะคะวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะคะ แอคนี้ก็เป็นประสบการณ์นะคะ20นัดพระราม2เช่นเดียวกัน พิมพ์ใหญ่นะคะแบ่งบูชา800บาทนะคะ แล้วก็พิมพ์เล็กองค์เล็กนะคะ600บาท รายการต่อไปนะคะเป็นพระรูปหล่อลอยองค์นะคะ สวยงามมากเลยเหลืองอร่ามเลยนะคะ อันนี้ไปเลี่ยมขึ้นคอนะคะเลี่ยมขึ้นคอ มีพี่ๆนะคะบูชาวัตถุมงคลที่ร้านของช่องเอ๋เรือนทอนะคะแล้วก็ให้ที่ร้านของเอเนี่ย เลี่ยมให้ด้วยนะคะ ส่งไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะมีคอมเมนต์กลับมาว่าชอบมากสวยมากขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับพี่ๆที่เมตตานะคะที่เมตตาช่องเอ๋เรือนทอแล้วก็ไว้ใจนะคะให้เลี่ยมให้ด้วย เนาะอันนี้ออกจากวัดโดยตรงนะคะ อันนี้แบ่งบูชา550บาทมี2แบบนะคะมี2แบบ อันนี้ออกปีเดียวกันนะคะปี66 อันนี้แบ่งบูชา550บาทเท่ากันนะคะนี่เลยทีเด็ดนะคะทีเด็ดอันนี้ออกปี64เนาะออกปี64เขาแกะนะคะเขาแกะพญานาค สวยมากนะคะสวยมากอันนี้แบ่งบูชา900บาท หาไม่ได้แล้วนะคะหาไม่ได้แล้วอันนี้เอาที่เก็บไว้ มาแบ่งบูชากันแล้วนะคะ อันนี้ออกปี64นะคะเป็นยันดวง เป็นยันนปัตตลอดนะคะยันนปัตตลอด อุดมสมบูรณ์นะคะค้าขาย อันนี้900บาทนะคะแล้วก็ มีเหรียญ โล่อันนี้ออกปี56นะคะปีลึกหน่อยนะคะแล้วก็มีประสบการณ์เนาะเป็นรุ่นยกช่อฟ้าอุโบสถวัดหนองตาแก้วนะคะเป็นรุ่นประสบการณ์เลยนะคะ นี่เลยเลี่ยมทองไมคอนพร้อมขึ้นคอนะคะ600บาท ขึ้นคอได้เลยนะคะ เป็นรุ่นที่มีประสบการณ์นะคะแล้วก็รูปหน้าของหลวงพ่อนะคะองค์นี้สวยมาก นะคะเข้มขลังมากเนาะ อันนี้แบ่งบูชา600บาทขึ้นคอได้เลยนะคะเป็นทองไมคอน นะคะเป็นทองไมคอน อันนี้ถ้าจะรักษานะคะรักษาไม่ให้เปลี่ยนสีนะคะ พอพี่บูชาไปแล้วพี่ก็เอา สีเคลือบเล็บนะคะสีเคลือบเล็บสีใสนะคะ ทาให้ทั่วเลยนะคะก็จะอยู่ได้นานมากนะคะอยู่ได้นานมาก อันนี้แบ่งบูชา600บาทนะคะ600บาทเท่านั้น ต่อไปเป็นแหวนนะคะ อันนี้ซีลมันแตกนะคะเดี๋ยวเอลองสวมนิ้วให้ดูนะคะเผื่อพี่ๆยังไม่กล้าตัดสินใจเพราะว่าไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือไม่ได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้เอสวมได้นิ้วชี้นะคะ อันนี้นิ้วชี้นะคะ นิ้วชี้นิ้วเหี่ยวมากเลยนิ้วทำงาน <laughs> นะคะอันนี้นะคะนิ้วชี้นะคะของเอจะสวมได้ทั้งนิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางนะคะอันนี้เป็นมือขวานะคะมือขวา ถ้ามือซ้ายก็จะนิ้วเราก็จะเล็กลงนิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะอันนี้ สวยมากเลยพี่ อันนี้เป็น มือขวานะคะ นี่มือซ้ายมือซ้ายก็จะหลวมนิดนึงนะคะใส่นิ้วชี้ได้พอดีเลยนะคะ พี่ๆที่กำลังตัดสินใจอยู่นิ้วโป้งก็ใส่ได้นะคะ นิ้วโป้งก็ใส่ได้ ไม่หลุดนะคะไม่หลุด นิ้วชี้ก็ไม่หลุดนะคะ ใส่ได้พอดีไม่อึดอัดนะคะไม่อึดอัด เผื่อพี่ๆ ไม่กล้าตัดสินใจนะคะข้างในก็ระบุปีไว้แบบนี้นะคะ66สีเหลืองอร่ามมากเลยสวยมากนะคะ มีกล่องให้แบบนี้นะคะ ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลย
ก็ตีไปได้
ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา550 บาทนะคะ550 บาทเท่านั้น
ก็ว่ายน้ำหนีดิ
ใส่ซีลไว้เหมือนเดิมก่อน พอดีซีล เมื่อก่อนนั้นเอไม่แกะเอก็คิดว่าซีลมันไม่ขาดที่ไหนได้ มันซีลไม่อยู่ <laughs> นี่นะคะ เก็บเข้าซีลเรียบร้อย พี่ๆสนใจทักมาได้นะคะ แอดมาได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อไปไปดูพระผงกันนะคะ พระผงปีนี้ออกมา2แบบนะคะ ทำกันออกมา2แบบ เป็น ขุนแผนนะคะ ขุนแผนกับศิวลี ศิวลีพิมพ์ไม่มีย่ามนะคะ พิมพ์ที่นิยมมาก ในยุคที่ทันยุคนะคะ ตามหากันนะคะ อันนี้ก็มีมวลสารเดิมนะคะ มวลสารที่ทันหลวงพ่อด้วยนะคะ ผสมอยู่ในนี้นะคะ ทั้งขุนแผนแล้วก็ศิวลีนะคะ เป็นพระเนื้อผงพระเนื้อดินนะคะ แล้วก็เนื้อดินที่ได้มาก็ อันนี้คือ มัคคทายกเล่าให้ฟังนะคะ พอดีวันนั้นไปวัดพอดีแล้วก็มัคคทายกท่านก็เล่าประวัติเกี่ยวกับการทำพระผงนะคะ หลวงพ่อก็มีมวลสารที่ได้มาจากดินที่อยู่ในสระนะคะ สระที่อยู่ ที่วัดนะคะ นำมาผสมเป็นมวลสารด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องพุทธคุณ อันนี้ขุนแผนนะคะ ขุนแผนมีไม่มากนะคะ หมดวัดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หมดจากวัดแล้ว ข้างหลังจะเป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อเลยนะคะ ยันแก้วสารพัดนึก ใครที่เห็นองค์จริงนะ โอ้โห จะรู้สึกชอบมากๆนะคะ สวยมากนะคะ องค์จริง เนาะ
เอา quest หน่อย
ตอนนี้เอเก็บไว้นะคะ เอจะเอาไปเลี่ยมทองนะคะ กำลังตัดสินใจอยู่ <laughs> องค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่ จะเอาขึ้นคอดีไหมนะคะ เพราะว่าองค์ใหญ่
เจอแต่ของที่มันมีของในเพจอย่างเดียว
เดี๋ยว ใครเห็นตกใจ โอ้โห เซียนใหญ่ ใส่ขุนแผนองค์เบ้อเร่อเลย <laughs> อันนี้นะคะ แบ่งบูชาในราคา 950 บาทนะคะ 950 บาทเท่านั้น อันนี้ศิวลีนะคะ ศิวลีองค์จ้อยนะคะ องค์จ้อย องค์เล็กๆนะคะ เลี่ยมขึ้นคอกำลังเหมาะกำลังสวยเลย ค้าขายนะคะ ติดต่อเจรจา เดินทางค้าขายนะคะ
เอ็งกด
แต่อย่าลืมสัจจะที่ให้ไว้กับหลวงพ่อนะคะ ขออะไรไว้บอกอะไรหลวงพ่อไว้อย่าลืมสัจจะนะคะ
น้อยตัว
แกะยากมากเลย แกะได้แล้วนะคะ
ไปนะ เพื่อนเป็น
นี่เลย
ตัวเติมน่ะ
องค์นี้สวยมาก
ก็ใช่ไงอันนี้เป็น
ข้างหลังเขียนวัดโคสีตารามนะคะ ปี 2566 ไว้ชัดเจนนะคะ
แมวเก๊
อันนี้แบ่งบูชา 400 บาทนะคะ 400 บาทเท่านั้นนะคะ 400 บาท
เดี๋ยวข้ามไปก่อน นิ่งๆนิ่งๆ เดี๋ยวข้าไปเก็บคนเดียว
รายการต่อไปนะคะรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ เป็น ฉากตะวันนะคะที่ออกวัดรัตนชัยนะคะปี 63 วัดจีนนะคะ
เนี่ยราคา
วัดรัตนชัยวัดจีนนะคะออกปี
แล้วมันจะ
63 นี่เลยประสบการณ์เยอะที่สุดเลยนะคะสำหรับของวัดจีนนะคะที่ออกนอกวัด
ดอก เราไม่ต้องฆ่าคนเลย เองอ่ะ
โกสิตารามนะคะ
กินเรือเขา
อันนี้แบ่งบูชาในราคา250 บาทนะคะ250 บาทเท่านั้น
เดี๋ยวเขากิน
วันนี้ เอกก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะคะมาแบ่งปันกัน ยังมีอีก
มันเลี้ยง
ลืมอันนี้ออกวัดดอนกระพีปี
ตัว
62นะคะ
เดี๋ยว
ออกวัดดอนกระพีปี 62อันนี้ราคาเบาหวิวเลยนะคะ250 บาทเท่านั้นมีเนื้ออัลปาก้ากับเนื้อลมดำนะคะ250 บาทเท่านั้นประสบการณ์ไม่แพ้ที่ออกจากวัดเลยนะคะ ประสบการณ์ไม่แพ้กันเลยนะคะพี่ๆที่ อยากจะบูชานะคะแต่ว่าของวัดราคาค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเก็บรุ่นนี้ได้นะคะรุ่นเมตตาบารมีนะคะ250 บาทเท่านั้น เนาะวันนี้เอกก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อมาแบ่งปันเพียงแค่นี้นะคะ ขอบารมีของหลวงพ่อกวยนะคะคุ้มครองศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะหลวงพ่อดูแลได้ทั่วถึงนะคะขอบารมีของหลวงพ่อกวย ช่วยให้ ทุกๆคนเลยนะคะที่เป็นศิษย์ของหลวงพ่ออย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขานะคะอันนี้เป็นคำกล่าวของหลวงพ่อเลยเพื่อไว้เตือนสติ นะคะ ทุกวันนี้เราจะต้องดำรงชีวิต ให้มีสติทุกย่างก้าวเนาะเราไม่รู้วันข้างหน้าจะเป็นยังไง นะคะเอเรือนทอก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ความเป็นอะไร